โรงเรียนปรีชานุสาสน์ประสิทธิ์ประสาทความรู้ดีเด่น
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทางบ้านและเด็กๆทุกคน สวัสดีครับ วันนี้คุณครูต้อย โรงเรียนปรีชานุศาสตร์สกูลจะมาสอนเรื่องโรงเรียนของเราค่ะ เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ ยิ้ม หรือว่าร้องไห้คะ ถ้าวันนี้เด็กๆร้องไห้คุณครูต้อยมีเพลงมาฝากให้เด็กๆยิ้มไปพร้อมๆกับคุณครูต้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านพาเด็กๆร่วมกันร้องเพลงพร้อมกันเลยค่ะ เป็นเพลงชื่อว่าอยากมาโรงเรียนค่ะ แล้วเด็กๆแล้วคุณต้อยก็จะ เต้นไปพร้อมๆด้วยนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆทราบชื่อโรงเรียนที่จะมาเรียนหรือยังคะ โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียน ปรีชานุศาสตร์คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆทางบ้านพูดตามคุณต้อยเลยนะคะ โรงเรียนปรีชานุศาสตร์ อันนี้สัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ เป็นปอนอค่ะ พร้อมที่จะฟังเพลงหรือยังคะ พร้อมแล้ว เชิญร้องเพลงตามที่คุณครูต้อย จะเปิดให้ฟังเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บอลไปด้วยบอลไปด้วย ไปโรงเรียน ฉันไปโรงเรียน เราไปเรียนด้วยกัน มีคุณครูให้กำลังใจ ฉันอยากไปโรงเรียนทุกวัน เกิดมาเราก็เพิ่งเคย ก็เลยเขินเขินเหมือนกันนะ แต่ไม่เรียนจะงองอม นั่งกินคมทุกวัน เพื่อน เรามากันมากมายแต่งกายก็คล้ายคล้ายกัน เมื่อมองตากันเดียวเดียว เดียวก็เล่นด้วยกัน ที่โรงเรียนมีเรื่องราวให้เรารอบรู้ถึงกันนะ ฝึกตัวเองกันน่าดู สอนให้หนูเชี่ยวชาญ เด็กบางคนก็ขี้แงท่าทางย่ำแย่มานาน แต่พอพาไปเข้าเรียน เขาทั้งเขียนทั้งอ่าน ไปโรงเรียน ฉันไปโรงเรียน เราไปเรียนด้วยกัน มีคุณครูให้กำลังใจ ฉันอยากไปโรงเรียน ทุกวัน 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 O N E 1 P W O 2 T H R E E 3 ที่โรงเรียนมีเรื่องราวให้เรารอบรู้ถึงกัน ตัวเองกันน่าดู สอนให้หนูเชี่ยวชาญ เด็กบางคนก็ขี้แงท่าทางย่ำแย่มานาน แต่พอพาไปเข้าเรียน เขาทั้งเขียนทั้งอ่าน ไปโรงเรียน ฉันไปโรงเรียน เราไปเรียนด้วยกัน มีคุณครูให้กำลังใจ ฉันอยากไปโรงเรียน ทุกวัน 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 ทุกวัน